ความเป็นเลขหนึ่งฐานแปดตัวตนของเราที่เฝ้าตามหาคู่ครองหรือ partner ที่จะสามารถอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เป็น buddy อาจจะไม่ได้มาในลักษณะของคนรัก แต่ก็อาจจะมาในลักษณะของเพื่อนที่เป็นแบบเพื่อนแท้เพื่อนตาย ตรวจพื้นฐานนิสัยของชะตารหัสเกิดหนึ่งสองหก คือตัวเลข ต้นของ การก่อเกิดเป็นนิสัย อย่างอื่นที่เป็นอย่างที่เรียกว่าเป็นนิสัยรอง นิสัยต้นเนี่ยคือคำว่าอัตตะ แล้วก็คำว่าตนุ โดยอัตตะคือความหมายของนิสัยที่มีมาแต่กำเนิด ตั้งแต่วันแรกที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยก็เรียนรู้ ถึง การเป็นบริวารแห่งพระอาทิตย์ เพราะเกิดในวันพระอาทิตย์เนี่ย บริวารรายล้อมพระอาทิตย์ในวันนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ใน พื้นฐานของการต้องแบกรับ ในสิ่งต่างๆที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็ต้อง ทำตัวเองเนี่ยให้เป็นคน ใจใหญ่ใจโต ใจนักเลง เพราะพื้นฐานของความใจใหญ่ใจโตใจนักเลงเนี่ย ดูได้จากความเป็นเลขหนึ่งฐานแปด เลขของ ตัวตนของเราที่ เฝ้าตามหาคู่ครองหรือ partner หรือใครก็ตามครับที่ จะสามารถอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่เป็น buddy กับเราได้ อาจจะไม่ได้มาในลักษณะของคนรัก แต่ก็อาจจะมาในลักษณะของเพื่อนที่เป็นแบบเพื่อนแท้เพื่อนตาย เป็นดวงชะตาที่อยากจะมีคนที่เคียงบ่าเคียงไหล่สู้อยู่ ข้างๆตลอดเวลา และดวงเนี่ยก็มักจะทำให้เกิดอารมณ์ที่อยากจะ แต่งเติมมิตรภาพความสวยความงามอะไรที่มาจาก ความรู้สึกอยากจะให้แสดงถึงความห้าวหาญความเป็นนักเลงโต เพื่อปิดกั้นความรู้สึกที่อ่อนแอภายใน ดังนั้นพื้นฐานก็เลยจะเป็นคนที่ภายนอกคน อาจจะมองเห็นว่า เป็นคนมีเสน่ห์นะดูไม่ค่อย อ่อนหวานอาจจะดูห้าวๆดูกระด้างกระด้างแข็งแข็งอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เพราะว่าพื้นฐานดาวอาทิตย์ฐานแปดนี่แหละ เป็นนิสัยของนักเลงที่จิตใจภายในเนี่ยมีความอ่อนไหว เกิดจากคำว่าอัตตะ ปัตตนิแล้วก็กัมมะที่อยู่บนฐานเลขแปด โดยปีนี้จากเดิมเนี่ยบริวารพระอาทิตย์เนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นอุตสาหจร ในทักษะกำเนิดนั่นให้ความหมายถึง การที่ต้องพบเจอรายล้อมและจดจ่ออยู่กับตนเองแล้วก็สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจดจ่อหรือว่ากำลังจะทำเนี่ย มันก็ มีบางอย่างที่ต้องจดจ่อเป็นพิเศษ โดย โอกาสที่จะมาซึ่งความสำเร็จที่ปีนี้เป็นปีที่มีโอกาส ถ้าถามว่ามีโอกาสยังไงก็เพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ยอายุจรเป็นอริ แต่ก็ยังอยู่บนฐานของ ตำแหน่งที่ถือว่า ไม่ได้เสียหายมากนักเพราะ ราหูอ่ะเป็นสีจร มันเหมือนกับว่าเลขเจ็ดเนี่ย พบเจออุปสรรค กับความสำเร็จเวลาพื้นฐานดวงชะตานะจะทำอะไรสักหนึ่งอย่างก็ไม่ค่อยถูกหรอกกับอะไรที่ช้าๆเชื่องๆแบบ เอื่อยๆแต่ก็ชอบนะอะไรที่ใหญ่ๆทำอะไรแบบทีเดียวอ่ะ เหมือนแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเหมือนคนโลภมากอะนะ เออก็เลยทำให้ เราอาจจะ เวลาจะทำอะไรใหญ่โตมันต้องมีส่วนแบ่งเยอะเนาะ มันเวลาจะทำอะไรใหญ่เนี่ยมันก็ต้องมีบริวารเยอะ มีการที่ต้องแลกมา ซึ่งอะไรหลายๆอย่างแล้วเราเองก็เป็นคนที่ต้องทำอะไรที่เคลื่อนที่เร็วเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยปุ๊บปั๊บปั๊บจะไปก็ไปเลยอย่างเงี้ยมันกระทันหัน นิสัยมันเป็นพื้นฐานของคนที่เวลาจะไปไหนมาไหนมัน มันต้องการ buddy อ่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ามีลูกน้องบริวารเยอะหรือมีครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ ก็จะไม่ค่อยมีพื้นฐานนิสัยที่จะดูแลเอาใจใส่ อะไรกับพวกพ้องบริวารที่มากมาย เพราะนั่นก็คือสิ่งที่ถือว่า เป็นสิ่งที่มาขัดซึ่งรายได้อยู่แล้ว คือพื้นฐานของรายได้กับตัวตนเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดกันเพราะว่ารายได้ของเราเนี่ยคือทนังกระดุมพระ เป็นเลขสามฐานสิบสี่ ซึ่งในความเป็นดาวคู่สัมพันธ์เนี่ยขัดกับเลขหนึ่งฐานแปดเพราะว่าเลขสามกับเลขหนึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ดังนั้นมันคืออารมณ์ของการที่ถ้าหากว่าเราจะทำตามใจตัวเองหรือตามใจ buddy partner หุ้นส่วนคนรัก ปัตตนิกัมมะคือ partner ที่ที่ทำงานหรือคนที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราเนี่ยถ้าเราตามใจเขาอะเนาะมันก็ต้องเสียเงินเยอะ เพราะว่าดาวอังคารเวลาจะเสียก็เสียใหญ่เสียแบบเร็ว แล้วก็ต้องเสียจนกว่าจะเรียนรู้ว่า เราจะต้อง ได้คู่ครอง หรือ partner ที่มาพร้อมกับ ความกล้าเสียสละกล้าที่จะเสียเลือดเสียเนื้อตัวเองบ้างคือไม่ได้ ให้ฉันเสียอยู่ฝ่ายเดียวคือต้องต้องไปเจอคนแบบนั้นนะครับ ถึงจะอยู่ร่วมกันได้โดยอาจจะต้องเกิดจากเจ้าชะตาเองเนี่ย มีพลังงานของการเรียนรู้เกี่ยวกับความสูญเสีย ที่มากพอ มากพอในระดับที่เป็นจักรพรรดินะครับสามฐานสิบสี่คือจักรพรรดิแห่งความกล้าหาญขยันขันแข็ง ก็คือกล้าหาญที่จะแบกรับ เอาความขยันขันแข็งที่เราก็มีคิดว่าเราสามารถที่จะต่อสู้หาเงินทองหาอะไรมาได้แต่มักจะถูกไปปนเปื้อกับความรู้สึกทางจิตใจ ของเราที่คิดว่าถูกต้อง หรือว่า เรากับ partner หรือคู่ครองจำเป็นจะต้องใช้ มันเป็นความรู้สึกว่าเราจะต้องมีโอกาสที่จะต้องใช้ความเสี่ยง พอมันเสี่ยงกล้ากล้าเสี่ยงกล้าหาญได้มันก็ มีความขยันเข้ามาเสริมเติมแต่งด้วยนะเนาะ มันก็ทำให้เรามีความพยายามที่จะหาเงินหาทองได้ ดังนั้นเวลามันจะเสียเนี่ยมันก็จะเสียใหญ่กล้าที่จะเสีย เพราะเราคิดว่าเราหาใหม่ได้เราขยันมากพอแล้วเราก็มีความซื่อสัตย์มากพอด้วยและก็รู้ว่าที่ต้องลงทุนไปมันใช้จ่ายมันจำเป็น ดังนั้นดวงชะตาเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจเจ้านายเนาะเป็นคนที่ดูมีภูมิหลักปักฐานดูแลเอาใจใส่วางใจได้ เป็นที่ถูกอกถูกใจของหัวหน้าหรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาแต่ถ้าหากว่าเป็นนายตัวเองได้นี่ก็คือก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่า พื้นฐานนิสัยของเลขสามฐานสิบสี่เนี่ยจะมีแต่คนที่แย่งตัวให้ไปทำงาน ในทุกๆที่ที่เราได้ไปแสดงความสามารถ คือเราอาจจะมีความสามารถที่ซ่อนเร้นมีวิธีการหาเงินในรูปแบบที่ มันหลากหลายอะวิธีการแล้วแต่ว่าเราจะหาได้มา เพราะพื้นฐานเราเองก็ เป็นดวงชะตาที่ สามารถที่จะดิ้นรนค้าขายติดต่อสัมพันธ์แล้วก็กล้าลุยกล้าเสี่ยง กล้าเสียสละอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยพอมันมีโอกาสที่จะ ได้ไปแสดงความสามารถหรือ ไปหาเงินมาได้ในวิธีการที่มันไม่ได้จำกัด รูปแบบเนาะบางทีมันไม่ได้สามารถสื่อสารได้ แล้วก็มีความคิดว่าถูกต้องมีมีแบบแผนเนี่ยอธิบายได้สื่อสารชัดเจน มีทักษะในการพูดจาที่ดี มันเลยเอาตัวรอดได้ในทุกทุกครั้งอะเนาะที่ เวลาเราต้องไปพบเจอสาธารณชน หรือไปทำงานกับใครมันก็จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูให้มีคนอยากจะดึงตัวให้เราไปช่วยงานไปทำงานร่วมนี่คือพื้นฐานของเลขสามฐานสิบสี่ แต่ว่าปีนี้ครับเลขสามฐานสิบสี่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีแดง คือ กาลกินีจร กาลกินีจรคืบคลานเข้ามาในดาวอังคาร จากเดิมอังคารเป็นเดชจร อังคารเดิมเนี่ยเป็นเดช มีกาลกินีเข้ามาจร ให้ความหมายถึง เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยนะครับ เรื่องร้ายๆร้อนๆเนี่ยจะมาจากความรวดเร็ว มีอะไรให้เราเสียหายเสียเงินทอง เสียรายได้ทรัพย์สินเสื้อผ้าอาภรณ์หรืออะไรก็ตามครับที่มีค่าที่เราสั่งสมมา ที่เราหามาได้ด้วยการเสน่หาหรืออะไรก็ตามมีคนให้มา เรารู้สึกว่าอยากจะสละอยากจะทิ้งมันออกไป แล้วก็ พื้นฐานของอารมณ์ ราหู เลขสิบสองเป็นสีจร จากมนตรีในเดิมเป็นมนตรีกลายเป็นสีจรนั่นก็หมายถึง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าอาจจะได้มาซึ่งการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนาะแต่หรืออาจจะหมายถึงการ หยิบยืมได้เป็นหนี้ ได้คือคือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ว่าเป็นหนี้ก็ได้แต่หมายถึงว่าเขาให้หยิบยืมให้ช่วยเหลือหรือมีส่วนร่วมในความสำเร็จกับเราร่วมด้วย คือก็จะมีโอกาสที่ถ้าหากว่าเราอยากจะขอผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เขามาช่วยเหลือเราเนี่ยเขาก็อยากที่จะมีส่วนร่วม ช่วยเหลือเราได้แต่ก็ความสำเร็จของเราอ่ะก็อาจจะต้องแบ่งครึ่งกับเขานะมันดวงชะตาเนี่ย เลขเจ็ดฐานสิบสอง ที่ปีนี้เป็นสีจร ก็คือพลังอำนาจของราหูที่เดิมทีเข้า มาเป็นนักเลงโตให้นิสัยใจคอของเราเนี่ยมีความกล้าเสี่ยง กล้าที่จะ ใช้พลังงานในการที่ทำอะไรใหญ่ๆโตๆไปเลยอ่ะแล้วก็เสี่ยงเลยอ่ะเป็นคนที่ชอบทำงานที่เป็นหลักเป็นฐานจริงๆจังๆนะแล้วก็ ชอบการแข่งขันชอบเอาชนะแต่บางครั้งเนี่ยพอเวลาต้องเสี่ยงเนี่ยก็คิดว่ามั่นใจแล้วแหละศึกษามาอย่างดีแหละ แล้วก็มีทักษะการพูดเจรจาได้ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันดิ้นได้ เราก็จะใช้ไหวพริบปฏิภาณเนี่ยในการที่จะกล้าได้กล้าเสียและมั่นใจด้วยว่าจะต้องได้อย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยก็จะพร้อมที่จะเทเงิน ลงทุนแบบหมดหน้าตักเลยถ้ามั่นใจว่าจะได้ มันก็จะดีนะในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่เป็นบ้านหรืองานสะสมอสังหาริมทรัพย์หรือความสำเร็จอะไรที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานแล้วก็ใช้ ชื่อเสียงที่สะสมของเก่าหรือพื้นฐานลูกค้าที่เรามีแบบเก่าๆระยะไกล จะต้องสะสมพื้นฐานของบริวารที่ มีทักษะของการติดต่อสัมพันธ์ค้าขายดีติดต่อเราอย่างเนืองๆอะไรเงี้ยครับสะสมพวกเขาเหล่านั้นไว้ดวงชะตาจะดีถ้าหากว่า ใครก็ตามที่เข้ามา เป็นความสัมพันธ์เก่าๆแล้วไม่ได้เกื้อกูลประโยชน์เราก็จัดอันดับให้เขาเป็นเพียงแค่คนที่รู้จักไม่ต้องใช้เวลามากนักมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้กลั่นกรองคนออกไป เพราะว่ากำลังของราหูที่เข้ามาในสุภาเนี่ย หรือว่าเลขเจ็ดที่เป็นดาวพระเสาร์ที่ปีนี้เป็นอายุจรเนี่ยมันก็คือเรื่องหนักๆที่มันเข้ามาเนี่ยมันทำให้เรา จะต้องเลือกว่าจะต้องแบกรับอะไร แล้วมันอาจจะให้เราเสียเงินเสียทองเสียอะไรกับอะไรเยอะไปเนี่ยหรือเหนื่อยยากลำบากอะไรเยอะไปเนี่ยมันก็ เกิดจากสภาวะของดาวอังคาร ดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องเหนื่อยและเสียเงินรู้สึกไม่มั่นคงจากสิ่งไหนจากความสัมพันธ์ที่มีใครเข้ามาทำให้เรารู้สึกอย่างไรเนี่ย มันก็สามารถที่จะใช้เวลาตรงนี้จัดลำดับความสัมพันธ์ และให้ความสำคัญกับเขาใหม่ เพราะฉะนั้นพื้นชะตาที่เราเองเป็นคนในลักษณะที่ มีไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาด เราไม่กลัวปัญหาอยู่แล้วครับกล้าเสี่ยงอยู่แล้วดังนั้น มักจะทำให้เราเนี่ยรอบรู้แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยเรามักจะอาสาไปแก้ไขได้ถ้าหากว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามที่ปัญหานั้นมันเกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยก็ยิ่งจัดการเลยแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับตัวเองแล้วมันสามารถจะไปเจรจาเพื่อให้มันสงบศึกได้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะช่วยทำแก้ปัญหาต่างๆด้วยคำพูดของตนเองได้ดีเยี่ยมคือดวงชะตาเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การพูดจา เลยมักจะหากว่าถ้าหากทำงานเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ที่ปรึกษาหรืองานที่ต้องใช้ปากเสียงการพูดจาการสื่อสารติดต่อทางเอกสารการเจรจา ก็จะประสบความสำเร็จได้ดีมากกว่าคนอื่นเพราะว่าชะตาเนี่ยมีนิสัยมักเอาตัวรอดพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีนะจากเรื่องราวเลวร้ายหรือคับขันเนี่ยก็กลายเป็นดีได้โดยเฉพาะการเดินทางไปไหนมาไหนติดต่อสัมพันธ์การเป็นนายคนหรือการที่จะให้มาซึ่งรายได้ที่จะเอาไว้เป็นเงินถุงเงินถังเก็บในอนาคตเนี่ยก็จะได้เพราะปากและการผลิตสื่อหรือออกไปพูดจาในสื่อโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะครับที่ จะมาจากสื่อของเราอะครับมันก็จะส่งผลให้กับเราในอนาคตได้ นี่คืออิทธิพลของเลขสี่ฐานสิบเจ็ด นอกจากนี้พลังงานเลขสองฐานสิบเอ็ดนะคือดาวจันทร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของนิสัยของการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีเสน่ห์ต่อ ผู้อื่นที่พบเห็น ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงเหมือนกันเนี่ย ก็จะให้คุณ เป็นพิเศษให้ความเอ็นดูเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเงินทองหรือสิ่งที่จะได้มา จากลูกค้าจากคนที่รายล้อมบริวารเราอะเนาะที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าพลังงานเราอะ คล้ายๆกับพลังงานผู้ชายที่ปกป้องให้การดูแลให้ความอบอุ่นให้ความมั่นใจได้ ดังนั้นใครก็ตามนะที่ทำงานได้ทุกอย่างที่ที่เราปรารถนาหรือเป็นคนที่ทำงานเก่งเหมือนกับที่เราทำได้ เราก็จะถูกชะตาเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราก็ ชอบคนที่ดูแลเอาใจใส่ดี ก็เป็นชะตาที่ไม่ทำให้ตัวเอง ดิ้นรนไปสู่จุดที่เสียหายแบบ เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวหรอกแต่ไอ้เจ้านิสัยของการดิ้นรน แล้วจะให้หมดเนื้อหมดตัวเนี่ยมันก็จะมาจากการเลือกคบคน ที่มันไม่ได้เกื้อกูลดังนั้นเนี่ยการที่จะรู้ว่าใครเป็นยังไงจะดีไหม มันจะต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคนร่วมชะตามาดูด้วยนะครับก็สามารถเอามาดูตรวจดวงคู่ได้นะครับอันนี้คือพื้นชะตาของลักษณะนิสัย ดาวพฤหัสบดีเป็นเลขห้าฐานสิบสาม จากเดิมเนี่ยเป็นอุตสาหะปีนี้เป็นเดชจร ดาวพฤหัสที่เป็นเดชจรอยู่บนฐานสิบสามแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็จะหมายถึงสติปัญญา ก็อย่างที่บอกนะเป็นคนที่ มีศิลปะคำพูดวาจาดังนั้นสติปัญญาก็มีความคิดความอ่านที่ดีใจคอในการอ่านตัดสินใจเนี่ยกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กทั่วๆไปในวัยที่เป็นเด็กเนี่ยมันก็จะดูออก แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะมีปัญหาแบบปากเสียงกับผู้ใหญ่เพราะว่าคิดว่าตนเองเนี่ยถูกหรือว่า มีเหตุผลในยุคสมัยของตนเรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูก แล้วก็จะเชื่อมั่นในตนเองดังนั้นก็จะมีปากเสียงกับคนที่ เขามาชี้มาบอกมาสอนหรือแบบมากล้าที่จะมาสอนอะไรทำนองเนี้ยแต่ก็แปลกว่าทำไมเลือก ลองฟังความคิดเห็นของเขา เพราะว่าเราก็เลือกที่อยากจะฟังแหละแต่เราก็ไม่อยากให้เขามามาสอน อยากจะเอามุมมองความคิดเห็นอะไรต่างๆมาสอนเราเองอยากจะลองฟังอะไรก็ตามแล้วก็เออลองอันไหนมันใช่แล้วมันไหนเราชอบเราก็หยิบอันนั้นมาปรับแก้ เพราะว่าก็ไม่ค่อยจะชอบให้ใครมาวิจารณ์อะไรตรงๆเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตนเนาะแล้วก็คิดว่าตัวเองว่าถูก ดังนั้นสติปัญญาของเรามันดีเราคิดว่าเรามีความฉลาด ทำงานใดเนี่ยก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะ เราเลยเป็นคนใจใหญ่ใจโตกล้าเสี่ยงแล้วก็คิดว่ามันเอาตัวรอดได้ทุกอย่างพื้นชะตาเนี่ยก็เลยความฉลาดความเฉลียวแล้วก็ศิลปะการตัวรอดเนี่ยมันดี แต่ในเรื่องของการศึกษากับ การเรียนรู้กับหมอดูเนี่ยมีฐานพระเกศอยู่ในดวงชะตาช่องแรกนั่นเกิดจากเทวดาประจำตัวเขาเรียกว่าฐานที่สี่กำลังพระเคราะห์กำลังเทวดาประจำตัว ตัวแรกคือพระเกศเลขเก้า ตัวที่สองคือราหูเลขสิบสองตัวที่สามคือแปด มันคือนิสัยของเราครับ ที่มักจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝัน เลขเก้าเนี่ยมักจะมา บนพื้นฐานของการที่เราเนี่ย จะมีผู้คนมาเสน่หา มาชื่นชมชื่นชอบมักจะมีดวงในเรื่องความรักอยู่แล้วแต่ก็จะห่างไกลบางทีมานานๆทีเราไม่ค่อยใส่ใจเนาะ เราก็ไม่ค่อยพบเห็นก็ไม่เอาบางทีมาปุ๊บยังไม่ทันตั้งตัวเลยเอามาซะแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบรวดเร็วฮะ ความสุขใดๆเนี่ยมันจะมาแบบรวดเร็ว เหตุการณ์ใดๆความรักอะไรมันก็จะแบบมามันไม่ทันคาดคิด แต่ก็ให้ความสุขกับเราได้ดีนะเวลาสูญเสียหรือเสียหายเนี่ยมันก็จะสูญเสียหายแบบว่าไม่ทันคาดคิด เช่นเดียวกัน เหมือนกับนิสัยของตัวเราที่มักจะทำอะไรแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝัน แล้วแต่อารมณ์ของเรา ดังนั้นเนี่ยครับพื้นฐานลักษณะนิสัยอะไรก็ตาม ที่ มีความเป็นใจใหญ่ใจโตหรือความเป็นนักเลง อันเนี้ยต้องระมัดระวังในตัวเองอย่างมากเลย เพราะการที่เราดูเหมือนว่าเราไม่กลัวความเสี่ยง หรือว่ามันไม่มีอะไรเสียหาย ให้เราต้องเกรงกังวล มันก็เกิดจากพื้นฐานชะตาของเราเนี่ยแหละครับ ที่ เราคิดว่าเราเก่ง ที่จะเอาตัวรอด เพราะชีวิตมันเปลี่ยนแปลงบ่อย มันมีคู่แข่งคู่ค้า มันมีอะไร ให้เราต่อสู้อยู่แล้วแหละ ในสังคมใน ตลาด เพราะพื้นฐานชะตาเนี่ยเลข สิบเจ็ดเนี่ยเลขคือการค้า การสัมพันธ์ติดต่อสื่อสาร มันก็เลยเป็นดวงชะตาที่ฟ้องถึง รากฐานของการ ลงมาเกิด เพราะรหัสเกิด หนึ่งสองหก อะครับ ก็คือรหัสเกิดของพื้นฐานของคนที่จะมักจะมีชะตาที่พบเจอเรื่องที่มันไม่ไม่คาดฝัน มีความใจใหญ่ใจโต มีความเป็นนักเลง แล้วก็ รักพวกพ้องบริวาร ติดต่อสัมพันธ์ เจรจา แทนคนอื่นเนี่ยได้ดี มีเรื่องให้ใช้จ่ายแบบกระทันหันทันด่วนเนี่ยบางที รวดเร็วกับพวกพ้องหรือสิ่งที่เป็นความต้องการของตัวเองอันเกิดจากงานของเราที่ต้อง เสี่ยง ชีวิตมันก็เลยเปลี่ยนแปลงบ่อย เพราะเราคิดว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ดังนั้นเนี่ย อะไรที่จะใช้ได้ก็ใช้ซะ ชีวิตน่ะ มันมีอะไรให้ทำก็ทำซะ มันไม่มีอะไรแน่นอน มันเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นคนที่เข้าใจเรื่องนี้ดี แล้วเวลาจะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ยมันก็ ดูเข้าท่าเข้าที อธิบายคนอื่นได้อย่างเข้าใจ พื้นชะตาอาจจะทำอะไรแบบไม่ทันคาดคิดหรือ ทำอะไรโดยที่บอกไม่บอกคนอื่นแบบไปไหนขับรถแบบอยู่ดีก็ไปอะไรเงี้ยหรือจะทำอะไรไม่ทันบอกคนอื่นก็ ทำเลย ดังนั้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไปกระทบกับคนอื่นได้เนาะ เช่นปัญหาพัวพันหรือชะตาชีวิตอาจจะมีเรื่องของปัญหามือที่สามเข้ามาจากความรู้สึกที่ขัดแย้งกันในลักษณะของดาวอาทิตย์ กับดาวอังคาร ที่มันมีความพัวพันกันในตำแหน่งกัมมะ ดังนั้นเนี่ยชะตาที่ หากมีความกลัว ยิ่งเจอ หากมี ความรู้สึกว่าระแวงยิ่งเจอ หรือว่าหากคิดว่าเราไม่เจ๋งจริงไม่ดีจริง อันนี้ก็ยิ่งเจอ ก็เลยทำให้ถูกกำหนดมาให้เป็นคนที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เรียนรู้ที่จะแข่งขันกับตัวเองตลอดเวลา ไม่ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคู่แข่ง เป็นดวงของคนที่จะต้องพัฒนาตัวเองดูแลปรับรูปโฉมของตนเองตลอด เลยบางทีมันมากเกินก็มากเกิน บางทีน้อยเกินก็น้อยเกินอะไรเงี้ยครับนั่นก็ต้องดูแลตัวเองอย่างพอดิบพอดีเนาะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยดาวราหูเป็นสีจร และดาวอังคารเป็นกาลากินีจร มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำอะไรแบบไม่ทันรอบคอบ อะไรที่จะไปเสริมเติมแต่งเกี่ยวกับการผ่าตัดอะไรต้องระมัดระวัง หรือไปทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับข้องของความรวดเร็ว หรือต้องเสี่ยง อันนี้ให้ระมัดระวังเนาะ เพราะว่าเป็นดวงที่ต้องเยือกเยือกเย็นเนาะ เป็นช่วงที่ทำอะไรแบบใหญ่ๆโตๆแล้วต้องนิ่งๆ ต้องตัดสินใจดีๆ ให้รอบคอบ ให้ช้าให้นาน เป็นลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Getup Teacher เพื่อศึกษาข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ
คอร์สเรียนออนไลน์ จิตวิทยาอ่านใจคนจากวันเดือนปีเกิด เปิดรับสมัครแล้ว เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอดมิน ไลน์ แอดหรือแอดมินแฟนเพจ Getup Teacher คอร์สเรียนออนไลน์ จิตวิทยาอ่านใจคนจากวันเดือนปีเกิด จะเป็นคอร์สเรียนจากกลุ่มปิด Facebook แล้วก็จะจัดกลุ่มเข้ามาพูดคุยถามตอบแบบสดๆ จากนั้นเราก็จะมีลำดับขั้นให้คุณได้เรียนรู้และก็ฝึกทั้งหมด หก ระดับสู่การเป็นนักอ่านใจระดับเทพ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะเรียนดีหรือไม่ลองเข้าไปฟังใน playlist ของ YouTube Getup Teacher ของเราชื่อ playlist ว่าดูดวงตัวตน หนึ่งหกแปดเก้า นะครับ และถ้าสนใจเพิ่มเติมอย่างไร ก็มาสมัครลงเรียนด้วยกันได้ แล้วพบกันที่คอร์สเรียนออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้พบได้เจอ ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รักรักกันแบบคนอื่นทั่วไป ยินดีที่ได้เจอเธอไม่ว่าเวลาไหนอย่าลืมบอกมือมาทักทายที่เห็นฟ้า